สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจัน ฑาลนิวข่าวสารฟุตบอลที่ไม่ว่าจะอยู่ไกลถึงปลายชมพูทวีปผมก็จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับเรื่องราวข่าวสารในวันนี้ครับหลากหลายเรื่องราวด้วยกันนะครับสำหรับวงการฟุตบอลเอเชียของเรามีอะไรนะวันนี้พูดคุยกันเต็มๆครับกับเรื่องราวที่ยังไม่ได้อัปเดตนะฮะเยอะมากเราจะพูดถึงกรณีของฟุตบอลไทยกันก่อนนะครับก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับนักฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมที่สุดในประเทศไทยประจำปีเขาคือนิโคลัสมิเกลสันครับได้รับเลือกนะครับให้เป็นนักฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมที่สุดแห่งปีครับนี่แทบจะเป็นลูกครึ่งคนแรกเลยนะครับที่ได้รับรางวัลนี้ก็เหมาะสมนะครับส่วนตัวเห็นว่าเหมาะสมมากเพราะว่ามิเกลสันก็ทุ่มเทให้กับทัวร์นาเมนต์ของเราหลายต่อหลายครั้งนะรวมถึงชิงแชมป์อาเซียนเขาก็ยังมานะถือว่างานราชงานหลวงไม่เคยขาดครับแต่มีทัวร์ก่อนนี่แหละนะในการคัดเอเชียนคัพที่เจ้าตัวขอลาเพื่อที่จะทำการติดต่อสโมสรแล้วก็หาสโมสรใหม่อยู่นะครับซึ่งเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีเพราะคนนี้ทุ่มเทกับทีมชาติมากๆแล้วก็จะกลับมาช่วยทีมชาติไทยแน่นอนนะครับสุดท้ายเขาก็ได้ทีมในลีกของเยอรมันเขาก็ดีใจมากอ่ะไม่คาดคิดว่าจะได้รับรางวัลนี้นะครับมิเกลสันบอกว่ารู้สึกภูมิใจมากที่ได้รับรางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมพร้อมกับขอบคุณมาดามแป้งและก็โค้ชอิชิอิที่ช่วยให้ทำผลงานได้ดีในช่วงที่ผ่านมาผมตื่นเต้นมากเลยครับและผมก็ภูมิใจมากกับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยทำให้ผมได้รับรางวัลเพราะหากผมคนเดียวคงทำไม่ได้ขอบคุณมาดามแป้งและโค้ชอิชิอิทีมงานสตาฟและเพื่อนร่วมทีมทุกคนหลังจากนี้ผมจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเพื่อตัวเองและทีมชาติไทยซึ่งเรื่องราวนี้ก็ถูกตีแผ่ไปยังสโมสรต้นสังกัดด้วยนะครับอย่างเอเวอร์เบิร์กนะครับเขาก็แสดงความยินดีกับมิเกลสันด้วยว่าเนี่ยนะนักเตะใหม่ของเราได้ถูกเสนอชื่อให้เป็นผู้เล่นแห่งปีของประเทศไทยถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับความมุ่งมั่นและความสำเร็จในทีมชาติขอแสดงความยินดีด้วยนะนิโก้ที่รักคือแฟนๆก็บอกแทบรอไม่ไหวแล้วนะครับที่จะได้ดูพวกเขาคือแฟนเยอรมันให้กำลังใจเยอะมากนะแม้ว่าจะเป็นคนไทยก็ตามทีมชาติไทยก็ตามอย่างเช่นคอมเมนต์ว่าสุดยอดหากตอนนี้นักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของไทยมาเล่นให้กับเราควรเป็นที่รู้จักมากขึ้นแม้แต่ในประเทศไทยที่ห่างไกลก็ตามก็ต้องรอดูผลงานของนิโก้ครับว่าจะโดดเด่นแค่ไหนในทีมเยอรมันลีกรองนี้ก็ลงเรื่อยๆนะครับอุ่นเครื่องต่อเนื่องในฐานะตำแหน่งแบ็กซ้ายซะด้วย ฉะนั้นในนามทีมชาติก็ไม่ต้องหาไกลเหมือนกันนิโคลัสก็เล่นซ้ายได้เหมือนกันเติมขวาดีๆสักคนน่าจะโอเคเลยสำหรับทีมชาติเรานอกจากรางวัลนี้แล้วนะครับก็ยังมีการประกาศเรื่องราวของคิงคัพนะจะได้ไปจัดที่กาญจนบุรี ชัดเจนนะฮะสงขลาถูกปัดตกไปถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายของหลายๆคนนะฮะอย่างโค้ชโย่งเนี่ยเขาก็บอกเลยว่าผิดหวังเพราะว่าคิดว่าสงขลาเนี่ยน่าจะได้เป็นเจ้าภาพคิงคัพเพราะมีความพร้อมคงมีปัจจัยหลายอย่างไม่เป็นไรในผลที่ออกมาเป็นกาญจนบุรีถือเป็นจังหวัดใหม่ที่จะได้จัดคิงคัพด้วยซึ่งโค้ชโย่งก็เป็นชาวสงขลานะฮะก็ไม่ผิดที่ต้องผิดหวังจากการเลือกครั้งนี้ก็เป็นมิติใหม่ฮะคล้ายๆกับตอนที่ศรีสะเกษ FC ได้รับการเป็นเจ้าภาพนะฮะถ้าเราจำกันได้ก็คือศรีสะเกษได้รับเกียรติเหมือนกันได้จัดฟุตบอลอุ่นเครื่องนะฮะในช่วงนั้นที่ไทยเจอเติร์กแต่คนละทัวร์กับคิงคัพนะเพียงแต่ว่าให้เห็นถึงว่าบรรยากาศในต่างจังหวัดเป็นยังไงนะฮะศรีสะเกษนี่แบบเรียงรองเท้ารอเลยนะเอารองเท้ามาจองเลยอ่ะโคตรแน่นโคตรเต็มคึกคักมากนะสร้างกระแสในต่างจังหวัดได้ก็เป็นเรื่องดีนะครับมาดูว่าการจะทำได้ดีแค่ไหนแต่ว่าการเนี่ยได้ยินมาว่ามีการปรับปรุงนะครับเรื่องของสนามด้วย120 ล้านเลยนะที่เขาปรับปรุงอ่ะเพื่องานนี้โดยเฉพาะไม่ให้ขายหน้าขายตาต้องเตรียมไว้เลยนะห้องพักโรงแรมพอกันไหมเชื่อว่าเศรษฐกิจดีแน่นอกจากเรื่องราวของคิงคัพแล้วนะฮะสมาคมก็ยังได้รับการยืนยันนะครับว่าจะร่วมผนึกนะครับกับสปอนเซอร์รายใหม่นั่นคือทาง BYD ฮะแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าจากจีนโด่งดังมากแถวบ้านนี้ก็เห็นขี่กันเต็มเลยเหมือนกันก็จะเข้ามาสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของสมาคมฮะยอดฉ่ำๆเลยฮะต้องดูครับปีนี้แชมป์ของเราจะมีการขึ้นเงินรางวัลให้ไหมเพราะว่าอย่างคิงคัพเนี่ยก็จะเป็นครั้งแรกด้วยที่จัดแบบมีเงินรางวัลมาเกี่ยวข้องนะแชมป์ก็คือจะได้2ล้านรองแชมป์1ล้านนะฮะถือว่าเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นปกติไม่มีให้เตะเอา ranking เตะเอาเกียรติยศแต่นี่มีเงินรางวัลให้ด้วยนะเตะไม่กี่นัด2นัดรู้เรื่องรับไปเลยเนาะๆ2ล้านบาทนะแล้วก็มีผู้ตัดสิน VAR ทุกอย่างครบตามจุดประสงค์นะครับความยุติธรรมทั้งหลายแหละคือมาดามผมว่าแกก็ได้ไปดูงานอะว่าการแข่งขันถ้าจะเกิดความเข้มข้นขึ้นเนี่ยมันต้องมีอะไรสักอย่างเหมือนกับที่แกไปที่อินโดนีเซียนะครับแค่รางวัลถ้วย President Cup ของเขาอุ่นเครื่องอะชิงเงิน11ล้านนะฮะมันก็เลยกลายเป็นรายการที่ได้รับความสนใจไปทั่วเลยออกฟอร์ดก็อยากได้ไทยเราก็อยากได้นะฮะฉะนั้นการได้ไปดูงานกับเอริกโทเฮียก็ทำให้มาดามเนี่ยเห็นมิติต่างๆมากมายนะครับเอามาปรับใช้ได้ก็คิดว่าเงินรางวัลไทยลีกน่าจะมีการปรับขึ้นแหละนะแต่จะเยอะมากแค่ไหนก็รอคอยดูเอานอกจากเรื่องราวในบ้านเรานะครับทีนี้พูดถึงเรื่องราวในฟุตบอลอาเซียนกันบ้างมีเหตุการณ์มีกรณีดราม่าเช่นกันนะกับฟุตบอลถ้วยที่จัดขึ้นในระดับนานาชาตินะฮะมีถ้วยพิเศษพิเศษจัดขึ้นเยอะเหมือนกันในอาเซียนนะฮะช่วงนี้นอกจาก President Cup แล้วก็ยังมีถ้วยของฟุตบอลตำรวจชิงแชมป์อาเซียนนะที่ประเทศเวียดนามจัดขึ้นตั้งแต่ช่วง 11 กรกฎาคมนะฮะตำรวจไทยเนี่ยจะนำทัพโดยธนาชนะบุตรอภิวัฒน์ง่วนลำหินประมาณนี้นะรุ่นเก่าๆเป็นตำรวจก็เจอกับตำรวจนานาชาติส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเตะลีกเก่านะตำรวจที่เตะบอลเก่งๆนะก็จะเอามานะฮะแชมป์ในรายการนี้เนี่ยคือทีมชาติเวียดนามเจ้าภาพนะฮะแต่รองแชมป์นี่สุดเซอร์ไพรส์เป็นกัมพูชาฮะตำรวจกัมพูชาโคตรเก่งโคตรเจ๋งว่าอย่างนั้นซึ่งเราเนี่ยแพ้ตำรวจกัมพูชาไปนะฮะ 2-4 ฮะ <laughs> ช็อกไหมล่ะแต่สิ่งที่ช็อกไปกว่านั้นนะครับที่ถูกพูดถึงเยอะครับที่เพิ่งเอามาพูดถึงวันนี้เพราะผมเพิ่งไปเห็นภาพการเฉลิมฉลองที่เขมรกันนะเขมรเนี่ยเข้าไปแล้วจบอันดับ2นะครับไปแพ้แชมป์จากเวียดนามนะจบอันดับ2แต่ฝีมือเก่งมากถามว่าทำไมถึงเก่งมีนักเตะคนหนึ่งครับอายุยังไม่มากแล้วก็เล่นเกมอาชีพอยู่เขามีชื่อว่าวาเลนไทน์เอเคจูโอ บานะฮะหมายเลข7ของเขมรนี่คือนักเตะของทีมวิสาขาในลีกกัมพูชาครับมาแข่งโดยไม่ระบุสัญชาตินะแล้วเตะในนามตำรวจกัมพูชาผมงงเลยฮะของไทยเนี่ยต่างชาติไม่สามารถรับตำแหน่งตำรวจได้นะราชการตำรวจได้แต่ของเขมรไม่รู้นะอาจจะรับได้ก็ได้แต่ว่ามันก็แปลกอ่ะเพราะว่าหมอนี่เนี่ยปีก่อนๆนู้นยังเตะฟุตบอลเดินสายอยู่เลยนะเข้ามาในระบบลีกก็มาเป็นตำรวจเขมรครับมันเป็นง่ายเป็นดายขนาดนั้นเลยเหรอนี่มันท่านล้านตำรวจเอกวาเลนไทน์ชัดๆโคตรโหดตบไทยนะสู้กับเหียนรอบชิงวันนี้ก็มีการฉลองกันนะเพิ่งถึงประเทศ มีการฉลองใหญ่นะนี่ฮะใส่ผ้าขม้ามารับเลยนะฮะได้เหรียญเงินมาสื่อกัมพูชาก็บอกโคตรภาคภูมิใจเลยตำรวจของเราสามัคคีกันอย่างมากนะฮะแต่พ่อใหญ่วาเลนไทน์ไม่ค่อยได้ออกเฟรมกับเขาเท่าไหร่นักนะฮะพอกล้องจะถ่ายไปถึงภาพตัดปุ๊บนี่ฮะมาลีอยู่นี่ ให้ผมถ่ายน้ำหน่อยครับนี่ฮะเห็นไหมฮะผมอยากถ่ายน้ำครับผมเป็นตัวเอกเลยนะครับเบอร์7ครับหมุดอยู่คุณซึ่งเรื่องนี้เนี่ยสื่อเหยียนวิจารณ์ยับเหมือนกันนะฮะโดยมองว่ามันอาจเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่เหมาะไม่ควรเท่าไหร่นักนะมันไม่ใช่ฟุตบอลสโมสรมันคือฟุตบอลตำรวจที่จะนำเอาตำรวจของแต่ละประเทศชาติเนี่ยมาต่อสู้กันเพื่อเกียรติยศในรายการนี้ครั้งหน้าต้องตรวจให้ละเอียดแล้วว่ารับราชการแบบใดสำหรับกัมพูชานะฮะทางสื่อเหยียนบอกเนี่ยฮะสื่อเหยียนก็แซวๆนะฮะบอกชัดเจนครับนี่ลีกฟุตบอลตำรวจอาเซียนและนี่คือผู้เล่นกัมพูชาแน่นอนตำรวจกัมพูชาแน่นอนนะฮะแซวกันยับเล่นโคตรดีเลยว่างั้นครั้งหน้าต้องตรวจแล้วนะใช่ว่าเอาใครมาลงเล่นก็ได้ตำรวจงั้นที่เก่งเนี่ยเพราะว่าส่วนใหญ่รับราชการตำรวจด้วยแล้วก็เล่นในลีกอยู่ด้วยนะฮะในปัจจุบันนะก็โคตรเก่งเลยอ้าวก็จบดราม่าอาเซียนไปโคตรอัปยศไว้งั้นที่ผลการจับสลากของอินโดนีเซียนะครับคุยกันสักหน่อยจับสลากรอบเพย์ออฟนะฟุตบอลโลกครับก็จะเอา2ทีมไปสู่ฟุตบอลโลกแล้วก็อีก1ทีมไปเพย์ออฟนะครับปรากฏว่าในกลุ่ม A มีกาตาร์ UAE โอมานนะฮะในกลุ่ม B มีซาอุดิอาระเบียอิรักอินโดนีเซียครับโคตรแข็งเลยฮะอิรักถือว่าดีฮะมาคิงคัพได้ทดสอบฟอร์มกับอาเซียนครับคือไทยฮะแต่ไทยกับอินโดคนละอย่างเลยฮะอินโดฝรั่งจ๋าๆนี่แหละฮะไทยก็ไทยแท้ท้องถิ่นมันคนละเรื่องนะอิรักไม่รู้ว่าจะคิดถูกคิดผิดแต่มาแล้วฮะก็ดีใจเหมือนกันฮะอิรักที่แบบว่าได้ชิงเงินรางวัลอย่างน้อยๆนะและก็ได้ทดสอบทีมไปด้วยในตัวนะครับคิดว่าหลายคนคิดว่าอินโดน่าจะได้เปรียบเพราะว่านักเตะเป็นเนเธอร์แลนด์นะฮะแต่ถ้าคุณดูรูปเกมอินโดจริงๆยังไม่ได้เด็ดขาดขนาดนั้นแล้วเจอความเขี้ยวของซาอุในบ้านของตัวเองซาอุไม่ยอมแน่นอนรอบนี้นะฮะซาอุต้องเป็นที่1ครับเขาจัดมาแบบนี้เพราะเขาอยากให้ซาอุได้เข้ากับกาตาร์ฮะเขาไม่อยากให้คุณได้เข้า ฉะนั้นแล้วทั้งเรื่องของผู้ตัดสินติดตามดีๆและก็เกมของซาอุดีขึ้นมากนะครับมีการเอาชนะครั้งนี้ด้วยการลงทุนมหาศาลทุกสิ่งอย่างนะฮะซาอุจะไม่ยอมให้อินโดกอดเอาโควต้านั้นไปนะผมว่าหยาบแล้วก็อิรักเนี่ยบทจะแกร่งๆดื้อๆนะความเข้าขามีมากกว่าอินโดออกนอกบ้านเนี่ยยังไปโดนญี่ปุ่นถลุงยับ 6-7 ลูกอยู่เลยนะฮะฉะนั้น สาวกอินโดก็ต้องให้กำลังใจกันเยอะๆหน่อย ทุกวันนี้ผิดแผนผิดแนวไปเยอะฮะ เพราะอะไร เพราะอินโดเนี่ยไปดึงนักเตะลูกเสี้ยวกลับมาลีกอินโดหมดเลยฮะ ลาเฟลสตูอิก เจเรเวนนะครับ มาหมดแล้วลีกอินโด ใครเงินหนาก็ดึงมาฮะ แต่เกรดของนักเตะจะลดหรือเปล่า อันนี้รอดูในอนาคตแล้วกัน ไม่ใช่เรื่องที่ดีนะที่อินโดไปดึงนักเตะลูกเสี้ยวจากต่างแดนมาอยู่ในลีกของตัวเอง วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วจะสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า